สดให้ทุกคนได้แบบสะใจ แต่ถ้าไม่มีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเลขเข้าขออย่างเดียวใครที่ถูกหวยลงรีวิวให้หนึ่งหน่อย พาพ่อไปกินข้าวพาแม่ไปกินข้าวซื้ออาหารให้หมาทำบุญอะไรนะคะวิธีไหนนะคะ รีวิวให้หนึ่งแค่นั้นเองขอพรุ่งนี้อยากเห็นรีวิวแค่นั้นเองค่ะนะคะใครอยากบูชาปู่199 บาทจะส่งฟรีนะคะต่อที่เหรียญปู่รุ่นรวยมหารวยรุ่นโคตรรวยรุ่นนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะบอกเลยว่ารุ่นนี้เหลือไม่เยอะแล้ว เหรียญปู่รุ่นรวยมหารวยรุ่นโคตรรวยเป็นรุ่นแรกที่หนึ่งทำการบูชานะคะ อ่ะเดี๋ยวหนึ่งจะพูดเรื่องกลุ่มแป๊บหนึ่งนะคะใครที่อยากบูชารุ่นนี้นะคะรุ่นรวยมหารวยรุ่นโคตรรวยนะรุ่นนี้นะคะทำพิธีปลุกเสกทั้งหมด99คืน99วันนะคะใครอยากบูชานะคะราคา ปกติ499 บาทจัดส่งฟรีนะคะหนึ่งเปิดให้ในราคา299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้หนึ่งเปิดให้ในราคา299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ ทีนี้ขอเปิดหินถูกหวยอีกอันหนึ่งนะคะหนึ่งจะพูดให้ฟังเรื่องนี้ หินถูกหวยค่ะเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวย ใครชอบเล่นหวยชอบเสี่ยงโชคชอบเสี่ยงดวงใครบูชาหินถูกหวยไปแล้วปังขนาดไหนรีวิวขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยใครรีวิวขึ้นมาขอให้ถูก3ตัวตรงๆงวดนี้ ใครรีวิวขึ้นมาขอให้ถูก3ตัวตรงๆงวดนี้เอาสิพรุ่งนี้ไทยนอยลาวอีลุงตุงนางเลย ลูกค้าขา เลขธูปปู่อย่าลืมไป ออมสินด้วย ออมสินด้วยนะคะ ลูกค้าขา หินถูกหวยเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยชอบเล่นการพนันชอบเสี่ยงโชคชอบเสี่ยงดวงซื้อหวยไม่เคยถูกแทงหวยไม่เคยเข้าไม่เคยมีดวงในด้านของโชคลาภกับเขาเลยไม่เคยมีดวงในด้านการพนันกับเขาเลยแนะนำให้ลูกค้าบูชาหินหวยเป็นเส้นแรกใครรับหินถูกหวยพิมพ์ CF 299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพย้ำนะคะลูกค้าบูชาหินถูกหวย299 บาทลูกค้าบูชารอบเดียวใส่ติดตัวจนตายลูกค้า CF ไปแล้ว ลูกค้าถูกหวยวันพรุ่งนี้10 บาทเกินค่าบูชาแล้วค่ะลูกค้าบูชาหินถูกหวยไปแล้วลูกค้าถูกหวยวันพรุ่งนี้3ตัวตรง2 บาท1 บาทเกินค่าบูชาแล้วค่ะ1การันตีลูกค้าบูชาไปแล้วไม่มีใครไม่ได้ค่าบูชาคืน หินถูกหวย299 บาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะหนึ่งกล้าท้าคำนี้เพราะว่าหนึ่งทำให้คนถูกหวยมาแล้วนับล้านคน หนึ่งปล่อยปีเสียหินถูกหวยให้คนบูชามาแล้วนับล้านเส้น นี่คือความมั่นหน้ามั่นโหนกของหนู ความมั่นหน้ามั่นโหนกของหนึ่ง บอกเลยว่าโคตรปัง ถ้าไม่ปังหินถูกหวยไม่เปิดให้บูชามาได้เป็นล้านเส้นค่ะ ผมพูดแค่นี้อ่ะพูดเรื่องกลุ่มที่1 ถึง 500บางกลุ่มจะถูกลบบางกลุ่มไม่ถูกลบ อาการมันเป็นยังไง เครื่องเนี้ย บางกลุ่มถูกลบ แต่บางกลุ่มก็ไม่ถูกลบ มันเกิดจากอะไร บอทมันมีปัญหาเราลงแนวทางให้ไม่ได้เราพิมพ์อะไรไปคุณก็ไม่เห็นเพราะว่าบอทเนี่ย มันมีปัญหาไลน์มันมีปัญหามันบั๊ก คุณอย่าลืมว่า1 ถึง 500อยู่มาเป็นปีแล้วนะคะหนึ่งก็บอกว่ากลุ่มมันอยู่ได้ตลอดชีพแต่หนึ่งจะย้ายสมาชิกยังไงในเมื่อหนึ่งเอาไลน์เข้าไปเอาลิงก์ไลน์ส่งเข้าไปในกลุ่มคุณก็มองไม่เห็น เราเอาไลน์ส่งเข้าไปในกลุ่มคุณก็มองไม่เห็นแล้วคุณจะให้เราทำยังไงเราก็ต้องลบออกไปเพื่อป้องกันคนอื่นมาแอบแฝง เก็ตไหมคะกลุ่มที่1 ถึง 500อยู่กันจนลูกค้าได้บ้านรถที่ดินแล้วค่ะถ้าลูกค้าเล่นหวยเป็นถ้าลูกค้าเล่นไม่เป็นอันนี้เป็น สิทธิของลูกค้าแล้วนะ หนึ่งพูดเลย ลูกค้าขาจริงๆอะ ลูกค้าได้มากกว่าเสียนะคะลูกค้าได้ไปเยอะเลย แต่ลูกค้าบางคนลูกค้าหรือลูกค้าบางคนบอกว่า ถามใจตัวเองเล่นหวยตามหนูคนเดียวไหมคะลองตามหนูคนเดียวฮานอยลาวไทย หนูขอเน้นที่ฮานอยและรัฐบาลไทย หนูไม่รู้ไม่ถูกกับลาวค่ะลาวไม่ชอบหนูเพราะหน้าหนูเหมือนคนลาวมั้งคะก็เลยไม่ถูกกับหนูหนูก็งง นี่เดี๋ยวหนูจะไปโมหน้าใหม่ที่เกาหลีแล้วค่ะ หนูจะลองไปเล่นหุ้นเกาหลีดู เผื่อมันจะปัง <laughs> ทำหน้าใส่หนูดูทำหน้าใส่หนูดิ เบะปากใส่หนู
ตาเขียวปัด
อ่ะ เนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าถูกหวยวันพรุ่งนี้ ลูกค้าได้กลับคืนไปเกินค่าบูชา ลูกค้ายังไม่ต้องบูชาก็ได้ค่ะ ถูกหวยและลูกค้าได้เกินค่าบูชาแน่นอน